มาครับผมมาเนี่ย มายามปลาไหลคือเก่าครับผมมื้อนี้มี ช่างไป มือกล้องครับถือให้ครับมื้อนี้ จับตรงนี้นะมันถือไง มาครับผมมาเบื้องหลังแรกกันครับผม ไม่ เอาครับผม สองแต้มครับผม สองแต้มสวยๆครับสองแต้มสวยๆ นี่ครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับมือนี้ ไปครับผมเบื้องหลังต่อไปครับผม สองแต้มสวยๆสองแต้มสวยๆ เบื้องหลังที่สองครับผม โอ้ บ่ถือครับผมลังนี่ ไม่ผ่านยังไงวะ ผ่านวะ ผ่านครับผ่านครับหลังสอง มาเบิ่งหลังสามครับผม โอ้ มีเตรียมอยู่ครับมีเตรียมอยู่ครับ หลังนี้ ไปครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ ไม่ใส่ไว้หลังห้าหลัง
ห้าหลังห้าหลัง
โอ้ แสดงว่าคนมาแทงมัน บางแล้วนี่ พวกตีมันเขา มาครับเบื้องหลังนี่ครับผม โอ้มีจริงๆเนาะที่นี่ บ่ถึงครับหลังนี่ พลาดครับโอ้พลาดสองหลังเลยนี่จาน
สองหลังแล้วบ่
โอ้หลังหนึ่งหลังแรกประมาณนั้นไหม เบื้องหลังสุดท้ายครับผม โอ้มีจริงๆว่ะหลัง บ่ถือครับผม โอ้ โอ้คือเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้เนาะ ไปครับผมเบอร์หลังต่อไปครับ กดไอ้กดหยุดด้วยจาน ตุ้มหายครับผมหลังนี่ โอ้ย ผมมาเซ็งทีเนาะทีเนาะ
มีเจ้าของมายามบ่
มีเจ้าของมายามว่ะ เอ็งมาใส่ไว้แต่บ้านพุ่นวะ เรียบร้อยแล้วตาม เอา ถือกล้องเอา มาเบิ่งหลังนู้นครับ
ดึงให้
เออ มาเบิ่งหลังนี้ครับผม
หายบ่
หลังนี้บ่น่าหายนะ นู่นนู่นนู่น ยี่หายบ่ เนี่ย โอ้ ถือว่าสวยแท้เนาะ บัดนี้เนาะ ตาย ตุ้ม 10 หลัง หลังนี่มันบ่เห็นเลยนี่ เห็นบ่เอาว่ะ
มันบ่เข้าบ่ โอ้ ตัวหนึ่ง หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับผม
ตุ้มหายหนึ่งอัน
หนึ่งแต้ม ตุ้มหายอีกอันหนึ่ง แม่งเอ้ย เซ็งเด้มื้อนี้ มาครับผม เบิ่งสองหลังสุดท้ายครับ ว่าสิหมานบ่ ว่าสิพลาดบ่ น่าพลาดนะตรงนี้ โอ้โห กลัวกูได้ลงแล้วนี่ ไม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ อาญะครับผม อาญะ อาญะ แม่ ตุ้มแทบแตก เป็นไดครับพี่น้อง เป็นไดครับผม หลังนี่ ว้า โอเคครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับผม ปิดเลย ปิด ปิด ปิดเสียงเลย
นี่วะ
มาครับผม มาเบิ่งสุดหลังไอ้สุดท้ายครับผม มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม ไปหมานบ่ อึ๊บ โอ้โห หลังนี่แม่ คือเป็นเสียบัดนี้ ป้า บ่ถืกครับผม โอ้ ไปครับผม คลิปหน้าได้ถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม